สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับช่องตินตินทีวีวู้ฮู้ โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลย
สามเดือน
ฮะ สามเดือนเลยดิ มา วันนี้ครับผม หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะ เราได้มาสร้างอะไรนะ รถไฟใต้ดินใช่ไหม ข้าม ข้ามไปฝั่งนู้น นะ และนี่ก็คืออ่างเก็บน้ำที่เรา เจอเมื่อตอนที่เราขุดลงไปนะ เอ้ยเจอเมื่อตอนที่เราสร้างรางรถไฟ แล้ววันนี้ผมก็ได้นึกแผนว่าผมจะสร้างสะพาน ข้ามไปฝั่งนู้น ซึ่งฝั่งนู้นน่ะ ผมจะสร้างเป็นแบบ พื้นที่ไร่อะไรก็ไม่รู้อะแบบเป็นพื้นที่ไร่ของผมเองอะ แบบ ก็จะ ปลูกไร่อยู่ตรงนั้นแหละ อ่ะผมก็จะปลูกไร่อยู่ตรงนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวเอางี้ผมก็เลยนึกแผนได้ได้ว่าผมจะสร้างสะพาน ไปฝั่งนู้น โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มได้เลย เดี๋ยวเอามุดตรง ตรงนี้ก่อน โอเค โอเค อันนี้คือสภาพสะพานของเรา อันนี้คือยังไม่เป็น มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะ ก็เลยเป็นแบบ เละไปก่อน อ่ะ มา คือตอนแรกผมนึกว่าจะสร้างแบบจะสร้างแบบสะพานแขวนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้นะ เพราะว่า มัน มันจะเหนื่อยเกินนะนะ โอเค
บ่นสิ
อะไร
บ่น
ไม่
ไม่บ่นตัวเอง ไม่เกี่ยวกับตี
บ่นเรื่องอะไร โอเค ต่อมา อันนี้แม่น้ำที่อ่างเก็บน้ำนะ ซึ่งมันจะอาจมี แตกอย่างนี้บ้างว้าย เกือบ เกือบแล้ว โอเค ก่อนที่เราจะไปพา อ่ะ ก่อนที่เราจะไป ทำนะ เดี๋ยวผมพา ทัวร์รางรถไฟก่อน คนที่ยังไม่ได้มาดูนะ อี พี ที่ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ตอนนั้นนะ แล้วตอนนี้ก็ อี พี ที่ยี่สิบสี่แล้วนะ โอเค อันนี้คือ ที่จ่ายบัตรนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ขึ้นรถไฟ อ่ะ อันนี้คือรถไฟ เอ้ย แล้วอันนี้คือรางนะ เดี๋ยว ผมพาลงไปดูข้างล่าง บุ้ย เดี๋ยวรถ นี่ไง เดี๋ยวผมพาไปด้วยรถไฟ นี่ไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไปทางนู้น เดี๋ยวทำไมมันไปทางนู้น หยุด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  หยุด ไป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 เลยไปเลย เดี๋ยวอันนี้คือเราจะลง ลงหลุมมานะ อันนี้เรากำลังขับ รถไฟ รถไฟจะไปโคราชทุกคน โหข้างหน้าคือน่าหวาดเสียวมาก นี่คือวิว บ้านเรา ซึ่งเดี๋ยว อี พี ที่ยี่สิบห้านะผมมีแผนว่า บ้านที่สร้างใหม่ของผมเดี๋ยวผมจะปรับปรุงนะอาจจะลงละตอนนี้ ลงแล้ว วู้ ว้าวว้าว ว้าวเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เย้ นี่คือข้ามมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งการข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมก็ใช้เวลา ขุดไป หลายนาทีมาก มาเรามาทำต่อกัน มีปลาว่ายผ่านไปด้วย อ้าปลาฉันขอยืมพื้นที่เองหน่อยนะ โอเคอ่ะ โอเค เฮ้ย โอเค นี่แหละ โอเค สีขาวกันงมา <laughs> ดี อ่าต่อไปเป็นการสร้าง อย่างนี้นะ อย่างนี้ โอเค และอันนี้นะทุกคนที่ผมมาเจอ มันเรียกว่าอะไรนะเต็นท์ของ เต็นท์ลับอะที่ผมมาเจอ ซึ่งตอนแรกอะตอนที่ผมมาที่เนี่ยครั้งมาที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่ครั้งแรกอะผมไม่เจอมันนะ เอ้าฝนตก โอ้ทำงานอยู่ดีๆฝนตกเฉย ทำไมฝนมันตกอะไรตอนนี้เนี่ย มันมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย ทำงานอยู่เลย โอ้โหตอนนี้อากาศเริ่มมืดลงแล้ว ตอนนี้อากาศเราของเราเริ่มมืดลงแล้ว น้ำจะเพิ่มสูงขึ้นไหมเนี่ยไม่เพิ่มหรอกเพราะว่า ในนี่มันไม่มีการเพิ่มน้ำสูง มันจะมีแค่เม็ดฝนเท่านั้น วางวาง เอาเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ฮะเดี๋ยว ทำไมฝนหาย เอาตกอีกที แค่นี้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำไมมันแปลกๆนะเมื่อกี้ผมไปตรงนั้นแล้วมันหยุด ทำไมตอนมาตรงนี้มัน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 มาอีกครั้งล่ะ เนี่ย อะไรอ่ะ มันบั๊กเปล่าตัวเกมมันบั๊ก แล้วฝนน้ำฝนมันก็ค่อยเงียบไปนะ ดูดิ ดิ ยังเงยหน้าขึ้นไปเลย เดี๋ยวก็โดนฮีโร่ไปใจตัวเอง เฮ้ย โอ้ฮีโร่ไม่ใช่ดิ ไอเนี่ย Enderman Enderman มานี่ได้ไง ผมตอนนี้ผมต้อง ตอนนี้ผมกลัว Enderman มากเลยนะเพราะว่าผมกลัวมันจะไปทำลายเศษซาก เฮ้ยตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วงั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกัน ตื่นมาเช้าเลย โอ้ ไป เดี๋ยวออกไปทำงานต่อ ชาวบ้านอย่าลืม ไอ้นี่ด้วยนะเกี่ยวข้าว อันนี้คือป้อมปราการผม ผู้ช่วยป้อมผม ตอนนี้ยังอยู่นะยังไม่ตุย โอเคแล้วอันนี้คือ ไอ้นี่อควาเรียมอควาเรียมอะ แล้วอันนี้ เดี๋ยวในอนาคตอะเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นแบบ ที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ผมไม่รู้ว่า อี พี ที่หนึ่งร้อยเนี่ยเราจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ อะไรต่างๆไปเยอะ นะผมก็ไม่รู้นะ ถ้าจะสร้างตึกเลยแหละไม่รู้อะ เอา เป็นอะไรเนี่ย I know what you want go วันนี้ปี no one go I know what you want together โอเค ร้องเพลงเลยเนี่ย I know what you มา ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 โอเค แล้วผมจะสร้างอะไรต่าง โอเคโอเค โอเคนี่คือ ทาง ทางข้ามไปนะ โอเค แล้วนี่คือถนน โอเค
ไขมันในเลือดลดเร็วมาก ถ้าเฮ็ดสี่อย่างนี้ทุกวันตอนเย็น ซุมื้อนี้คนก็เป็นโรคไขมันในเลือดสูงหลายหลายครับ บ่ว่าสิเป็นคอเลสเตอรอลหรือ
โอเค เราปูพื้นตรงนี้ด้วย โอเค ได้ละ เดี๋ยวดำน้ำ โอเค เจ้าปลาหวัดดี ข้ามาเยี่ยมมุกเอง จริงๆข้าไม่ได้มาเยี่ยมหรอก ข้ามาทำงานน่ะ โอเค ผม อันนี้คือ อะไรนะ เสาหลักวานอน <laughs> จะบ้า เสาหลักวาตีนไหม เฮ้ย เดี๋ยวเราเจอมรดกตกทอดด้วย ก็คือ ทอง ทองนั่นเอง อู้ ทองเราขุดได้ไหมอู้ เราขุดได้นะ อู้ เต็มเลย ถ้าใครที่มาเล่นเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนี่คือ ดีเลยนะ ผมเคยเล่นโหมดเอาชีวิตรอดแล้วเจอเพชร อ่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีวันหนึ่งผมจะทำ challenge ยี่สิบสี่ชั่วโมงในถ้ำ แล้วไม่ออกไปไหนเลย มา เราจะทำได้ไหม เดี๋ยววัน เดี๋ยวรอวัน วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์เดี๋ยวผมมาทำให้ ฮัลโหลเจ้าปลา เอาอย่าบังสิ อืม โอเค อันนี้คือ เสา เสาที่หนึ่งละ ผมจะสร้างเสาตรงนี้เสาที่สอง ตรงนี้ดีกว่า ซึ่ง ซึ่งอันนี้มัน มันจะเป็นแบบ นี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  ผมจะงก เอาเดี๋ยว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  โอเค โอเคอันเอ้ยเดี๋ยว อ่าโอเค อันนี้คือเสาหลักเอ้าซอมบี้ ซอมบี้ใต้น้ำเองมาจากไหนจากไหน มาจากไหน อืมมาจากไหน ตีเลยให้เลย โอเค เอ้ยไอปลาหมึกบุ๊บโอ้โหหมึกมัน หมึกหมึกคือ แล้วนี่คือปลาหมึกโอ้ย ให้ปลาหมึกนี่มันอืมฆ่าตายลาบปลาหมึกเลย โกรธในตัวนี้ฆ่าให้ตายเลย โอเคตายแล้ว ซึ่งผมจะสร้างสองเสานะ สองเสาหลัก ซึ่งอันนี้คือเสาที่สองนี่คือเสาสุดท้ายนะ โอเค โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยอันนี้คือ ว่าของนั่นนี่คือสะพานของเราแต่ผมว่ามันยังขาดสิ่งหนึ่งที่ต้องจำเป็นมากๆคือรั้วนั่นเอง มา เราเอาวางไว้ตรง เอ่อตรงนี้นั่น เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาประตูนี่ ประตู ประตู สีกันผมชอบสีน้ำตาล เอาเดี๋ยว ผิดผิดผิดด้าน โอเค โอเค เฮ้ยเดี๋ยว มา ไอ้ต่อไปจากตรงนี้เลย เดี๋ยว เกือบละ ซึ่งผมว่านะ คนที่เดินข้ามสะพานเนี้ยไม่มีใครแน่นอนนอกจากผมนั่นเอง ซึ่งฝั่งนั้นเนี่ยผมจะสร้าง ที่ปลูกข้าวให้กับชาวนา นะ เดี๋ยวผมจะให้มัน อยู่ด้วยกันเลย อืม มา ออกมา โอ้ย รำคาญนะ ซึ่งทุกคนถ้าเราจบวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไอ บ้านเก่าของผมไอในเซิร์ฟเวอร์นั้นอะเดี๋ยวผมจะพาไปดู เดี๋ยวผมจะพาไปดู โอเค วันนี้สร้างเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวตัดไปที่เซิร์ฟเวอร์เก่ากันเลยดีกว่า ซึ่งทุกคนตอนนี้ครับเราได้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะเราไปดูเซิร์ฟเวอร์กันมาไอ้เก่ากันเลย เอาอย่างไรเนี่ย โอเคทุกคนทุกคนอาจจะงงนะคือผมลืมนึกไว้ว่า ตอนที่ อี พี ที่ยี่สิบสามผมจำได้ว่า ผมอ่ะหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วมาเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ผมก็เลยแบบโอ้ลืมไปเลย โอเคทุกคน วันนี้ก็พามาดูทั้ง สะพานแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เก่าไปที่เรียบร้อยนะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เก่าก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ น่าจะกลับไปไม่ได้แล้วแหละผม มาไกลแล้วเนี่ย ข้ามมาตรงนี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย เจอกันใน อี พี ที่ยี่สิบห้า